ร้านเจเพียนเบเกอรี่ออนไลน์เปิดแล้วจ้าใครสนใจสั่งซื้อเบเกอรี่กดที่ตะกร้าตอนนี้ได้เลยมีโปรโมชั่นดีๆอยู่นะจ๊ะ สั่งซื้อ สองร้อย บาทขึ้นไปเพียงใส่โค้ดนี่เลย ตาเพียนลดไปเลย หนึ่งร้อย บาทและที่สำคัญนะคะเบเกอรี่ของเราเนี่ยส่งฟรีทั่วโลกแล้วก็เบเกอรี่ของเราเนี่ยทำสดใหม่มากทุกอย่างโดยเฉพาะกล้วยหอม
เจ๊เจ๊ออเดอร์ใหญ่มา
ไหนดูสิวิมีออเดอร์มาจากต่างประเทศเหรอ สั่งเยอะซะด้วย แต่เขาแจ้งว่าต้องโอนค่าภาษีไปก่อน ช่วงนี้ร้านเจ๊ก็ขายไม่ค่อยดีด้วยสิ มีออเดอร์จากต่างประเทศทั้งทีก็เตรียมเลยหลังบ้านทำออเดอร์เลยจ้ะเดี๋ยวเจ๊โอนค่าภาษีเลยโอนเดี๋ยวนี้เลย
เจ๊หยุดก่อนค่ะ เจ๊ได้ตรวจสอบความน่าเชื่อถือของบริษัทนี้หรือยังคะ
ยังจ้ะ
แล้วเจ๊รู้ไหมว่าการที่บริษัทนี้มีเงื่อนไขให้เจ๊ต้องชำระค่าดำเนินการ ค่าขนส่งหรือค่าภาษีก่อน แบบนี้นะคะ สุ่มเสี่ยงว่าจะเป็นมิจฉาชีพแน่นอนค่ะ ดังนั้นนะคะ เจ๊ต้องมีสติก่อน อย่าดีใจกับของสินค้าแค่ล็อตใหญ่แค่นี้ นี่อาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพค่ะ
ดีนะเนี่ยที่คุณตำรวจมาบอกก่อนไม่งั้นโอนแล้วเนี่ยเพราะว่าขายไม่ค่อยดีอ่ะ
อ่า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยอุดหนุนอันไหนอร่อยคะ
เข้า เจ๊เจ๊เจ๊เองอุดหนุนได้เลยนะจ๊ะ